บ้านบุ๋มปนัดดาไม่รู้ตัวโดนฮุบสมบัติ ผู้คนดังแรงถ้าพูดชื่อจะรู้จัก มหาเศรษฐีก็จะขอแต่งงาน บุ๋มเล่าหมดผู้ชายที่เคยผ่านเข้ามาในชีวิต อึ้งผู้คนดังในวงการส่งถังขยะในวันแต่งงาน แช่งให้โดนทิ้ง พูดชื่อคือรู้เลย ถูกอดีตสามีฮุบหุ้นไม่รู้ตัว ตัวแม่มาเอง บุ๋มปนัดดาเปิดหมดเรื่องราวความรัก โดนเทเซมาที่แพทกับแพทณปภา โดยเผยคลิปรายการล่าสุดเมื่อวันที่ 9 มีนาคม 2566 พูดชื่อร้องอุ๊ย บุ๋มปนัดดาเล่าหมดถูกอดีตสามีฮุบหุ้น และผู้ในวงการส่งถังขยะมาให้ แช่งให้โดนทิ้ง พร้อมเผยเส้นทางรักก๊อตอาทิตย์และกระแส Talk of the Town งง มีลูกกับสามีตัวเองโดนครหา โดยบุ๋มเล่าสาเหตุความรักในอดีต แต่ละครั้งที่ต้องจบ รวมทั้งกับความรักกับเทรนเนอร์ จบลงเพราะมีเรื่องของเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะเปิดยิมทำกิจการด้วยกันจนมีเรื่องวุ่นวายไปหมด จนผ่านมาสักระยะหนึ่งเรามาเจออะไรบางอย่างที่มันใช่หรอ คำว่าครอบครัวต้องสร้างด้วยกันไม่ใช่หรอ ไม่ใช่วันหนึ่งที่คุณประสบความสำเร็จ ยืนสองขาตัวเองได้ คุณถีบหัวเราส่งอย่างนี้หรอ ไปเจอเอกสารที่เขาทำกับเราแบบนี้ก็ไม่ใช่แล้ว จำนวนผู้ถือหุ้นเราเหลือ 1% แต่เราลงหุ้นก่อนด้วย พูดแค่นี้มันเสียความรู้สึก พร้อมทั้งเผยช่วงที่เคยคุยกับฝรั่งเยอะมาก เป็นมหาเศรษฐีด้วย พร้อมจะมาขอเราแต่งงาน คนหนึ่งมีปราสาทบนเขา เป็นเจ้าของบริษัทเพชรระดับโลก แต่ต้องไปอยู่กับวงตระกูลเขา อีกคนอยู่อินเดีย อีกคนอยู่จาเมกา ให้แพทดูหมดเลย แพทการันตีหล่อทุกคน คุยจนลูกถาม คนที่เท่าไหร่แล้วแม่ ฮอตมาก เหมือนวัยรุ่นมัธยม ก่อนจะพลิกผันจากฝรั่ง 8 คนมาเจอก๊อตสามีคนปัจจุบัน เพราะโควิด-19 บุ๋มถึงกับลั่น เพราะโควิดพรากพวกเขาไป ส่วนเรื่องพลิกอีกคนเป็นคนในวงการบันเทิงแต่ไม่ใช่ดารา เจอกันในงานทำงานด้วยกันหลายงานมาก เขาชวนไปออกเดทกันในโรงแรมหรู เราเห็นการ์ดบัตรห้อง ยังไงทำไมต้องมีบัตรห้อง ชมเราจนอึดอัด เราขอเข้าห้องน้ำแล้วกลับบ้าน เรารู้อนาคตคืออะไร การ์ดโรงแรมมาอย่างนั้น ซึ่งเราไม่ชอบแนวนี้ ถ้าเราชอบอยากได้เราจองห้องเองจ้ะ เขาเลยโกรธมาก วันที่เราแต่งงานกับพ่ออันดา ของขวัญที่ได้จากเขาคือถังขยะ พร้อมข้อความว่าเผื่อวันที่คุณจะโดนทิ้ง คุณจะได้ใช้มันบ้าง พร้อมกับทิ้งท้ายว่าถ้าพูดชื่อคือรู้เลยแต่ไม่พูด